ทดสอบไมค์ประชุม 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 อุ้ยเสียงหาย
สวัสดีครับฮัลโหล สอง
เป็นที่ฐานหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ 1 2 3ฮัลโหลอุ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หายอีกแล้ว เสียงหายอีกแล้ว สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับปัญหาคลื่นแทรกของไมค์ไร้สายกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าอาการคลื่นแทรกมักจะเกิดขึ้นกับไมค์ประชุมไร้สายเท่านั้น โดยเฉพาะไมค์ประชุมไร้สายที่เป็นคลื่น UHF นั่นเอง ไมค์ประชุมไวเลสไร้สายปัจจุบันนะครับ หลักๆที่มีขายอยู่ในตลาดนะครับ จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน แบบที่1นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ IR Infrared 2 จะเป็น Wi-Fi หรือ Bluetooth 2.4G และสุดท้ายนะครับ 3 จะเป็นคลื่น UHF ที่กล่าวไปจริงๆ มันจะมี VHF อีก1คลื่นสัญญาณนะครับ แต่เนื่องจากทางกสทช.ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาใช้งาน เนื่องจากคลื่นจะชนกับ FM ที่ใช้ในไทยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นในต่างประเทศอาจจะมีขายก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าคลื่น UHF มาถึงจุดนี้นะครับหลายๆคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าต้นตอสาเหตุของอาการที่เสียงหายพูดอยู่เสียงดับเสียงอะไรของไมค์นะครับที่เป็นคลื่น UHF เนี่ยปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ โดยที่ว่าในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็นคลื่น UHF นะครับผมก็ทางกสทช.เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้กล่องในส่วนของคลื่นสัญญาณค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ อย่างของเราก็คือจะเป็น 803 ถึง 807 เมกะเฮิรตซ์นะครับในการใช้งาน ซึ่งต่อให้เราจะหลบคลื่นของสัญญาณที่เป็นในส่วนของ AM FM ได้ก็จริงนะครับ แต่บางอุปกรณ์ที่มีการใช้สัญญาณของกสทช.ให้มานะครับที่เป็นคลื่น U เหมือนกัน มันก็อาจจะมีทำให้มีคลื่นเข้ามาแทรกในอุปกรณ์ตรงนั้นได้นะครับทำให้เวลาเราพูดไมค์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์คล้ายๆกัน มันจะทำให้คลื่นเข้ามาแทรกได้นั่นเองนะครับ ครับในส่วนของวิธีการหลีกเลี่ยงนะครับ ก็เราก็จะมีวิธีแนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรเลือกอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นคลื่น UHF เนี่ยเพียงแค่ 1 อุปกรณ์ในระยะ 1-50 เมตรนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งานคลื่นความถี่ที่เป็น 803 ถึง 807 นะครับ ที่ทางกสทช.กำหนดมาให้เรานะครับ เพื่อที่จะใช้งานเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาคลื่นตีกันหรือว่าชนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆในพื้นที่ที่เราต้องใช้เนี่ยหากจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์มากกว่า2นะครับ ให้เราสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ที่สามารถเลือกช่องสัญญาณได้นะครับ หรือว่าเป็นการล็อกสัญญาณเพื่อใช้งานได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์ประชุมไร้สายของแบรนด์ไกก้านะครับ อันนี้ขายนะครับขายนะครับ สนใจทักไลน์แอดไกก้าได้เลยนะครับ ไกก้าครับผมฝากด้วยนะครับ